สามีภรรยาคู่หนึ่ง เมื่อแรกคบหาดูใจ ต่างฝ่ายต่างเอาอกเอาใจกัน ฝ่ายชายรักษาน้ำใจ ไม่เคยให้ฝ่ายหญิงต้องรอหรือน้อยใจ เขาเสมอต้นเสมอปลายต่อเธอเสมอ แต่หลังจากที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ฝ่ายชายกลับต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยนอกบ้าน ทำให้เขาใส่ใจในหน้าที่การงานมากกว่า ครอบครัวและคนรักค่อยๆ เปลี่ยนพฤติกรรมไป คือเขาได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา เมื่อความอดทนถึงที่สิ้นสุดการใส่ใจน้อยลง เริ่มดื่มเหล้าเข้าสังคม ไม่มีเวลาให้กับภรรยาเหมือนเช่นเคย เกิดการเรียกร้องด้วยความรู้สึกที่ขาดแคลน ขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และคาดหวังเพื่อที่จะให้แต่ละฝ่ายมาเติมเต็มจึงเป็นที่มาของการหย่าร้าง หรือการนอกใจ เพราะแต่ละฝ่ายก็แสวงหาสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าขาดหาย เมื่อถูกปล่อยปละละเลย มีฝ่ายให้และฝ่ายรับที่ไร้สมดุลกันในทางจิตวิญญาณ พวกเขาคบหากันด้วยแรงดึงดูด จากพลังงานที่คล้ายคลึงกัน เคมีที่คล้ายกัน เรียกว่าคู่แท้ในทางจิตวิญญาณ พวกเขามีความรักที่เป็นอิสระต่อกันไม่ได้ตั้งเงื่อนไขใด ๆ ในความรัก หรือการร่วมใช้ชีวิตคู่เลย ความรักในระดับที่เข้าถึงจิตวิญญาณแล้ว พวกเขาจะไม่มัวภาวะพะวงว่าอีกฝ่ายต้องทำสิ่งใดให้ต้องมาเติมเต็ม หรือต้องให้อะไรถึงจะยอมรับกันเป็นคู่ชีวิต หรือต้องแลกเปลี่ยนสิ่งใดแก่กันเลย ถ้าแบบนั้นคือการเห็นว่าความรักเป็นเพียงแค่สินค้าของซื้อของขายที่จะต้องแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งมันอาจเกิดจากการใช้กฎเกณฑ์บังคับกันด้วยความไม่เต็มใจ และเพราะกลัวจะสูญเสียฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จึงจะต้องยินยอมทำตามเงื่อนไข